สวัสดีครับนักเรียน ตอนนี้เราก็มาถึงตอนที่ สิบ กันแล้วนะครับ ตอนที่ สิบ ก็เป็นการแต่งประโยคที่เกี่ยวกับการใช้ verb ช่องที่สามอ่าเป็นสุดยอดภาษาอังกฤษแล้วนะฮะ สุดยอดภาษาอังกฤษแล้ว ว่าฉันทำอันนั้นเสร็จแล้วนะ ฉันทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ อย่างเช่นคุณไปไหนมาอ่าปีเตอร์หายไปไหนแล้วเนี่ยนะครับอะไรที่แบบทำเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับ จะมาอยู่ตอนที่ สิบ หมดเลยนะครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ให้ย้อนไปดู เพราะว่าถ้าดูอันที่ สิบเนี่ยนะครับ เทปที่ สิบ อาจจะยังไม่ไม่เข้าใจเท่าไหร่ อาจจะยังงงๆ ให้ไปดูเทปที่ หนึ่ง ก่อนอ่าคลิปที่ หนึ่ง นะครับ ย้อนไปดูคลิปที่ หนึ่ง ก่อนนะครับ คลิปที่ หนึ่ง ก็คือถ้าจะเข้าไปก็อาจจะเข้าที่หน้า YouTube ก่อนนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า practice makes perfect ฝึกบ่อยๆทำให้ทำให้เราเก่งได้นะครับ เดี๋ยวครูจะพิมพ์ข้อความไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับ นักเรียนจะได้เห็นแล้วก็จดตามแล้วก็ไปพิมพ์เข้าใน YouTube ได้ มันก็จะขึ้นมาเลยครับ นักเรียนก็จะเห็นตอนที่ หนึ่ง ของครูนะครับอ่าเห็นตอนที่ หนึ่ง ครูนั่นแหละครับ เข้าไปดูได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่เก่งคำศัพท์นะครับ ถ้าดีที่สุดก็คือมันจะมีเทปอันก่อนอันที่หนึ่งอยู่นะครับ อันนี้เจ๋งมากนะครับ เป็นคำศัพท์ มันจะเขียนว่าคำกริยา ภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยที่สุดฟังใหม่นะครับ จะเขียนว่าคำกริยาภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยที่สุด นี่แหละครับ อันนี้คืออันก่อนที่หนึ่งกดเข้าไปดูก่อนนะครับ มีแค่ร้อยคำหนึ่งร้อยคำเสร็จปุ๊บอ่าพอดูเสร็จปุ๊บก็สักรอบสองรอบ พอเสร็จปุ๊บก็เข้ามาดูคลิปที่หนึ่งได้เลยนะครับ เราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้น โอเคครับ โอเค เราไปฝึกข้อต่อไปได้เลยนะครับ ต่อไปข้อ สี่ร้อยเจ็ด ฉันหากระเป๋าของฉันไม่เจอ I cannot find my bag. I cannot find my bag. คุณช่วยฉันหามันหน่อยได้ไหม Can you help me to find it? Can you help me to find it? Can you help me to find it? I cannot find my bag. I cannot find my bag. Can you help me to find it? ตอบได้สิ ตอบว่า Yes, I can. Yes, I can.
ฉันคิดว่าคุณอาจจะลืมทิ้งมันเอาไว้ที่ร้านอาหารนั้นนะอ่าที่เราไปกินมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ I think I think นะครับ think นะฮะตรงนี้ถ้าเราเอาลิ้นโผล่ออกมาเยอะนะครับ ให้ฟันกัดนะครับ ฟันขบนิดนึง มันจะออกเป็นซอโซ่นะครับ I think I think นะฮะได้ถูกทั้งสองแบบนะครับ You might have left it in the restaurant. I think you might have left it in the restaurant. I think you might have left it in the restaurant. I think you might have left it in the restaurant. ต่อไปข้อ สี่ร้อยสิบ ฉันหาโทรศัพท์มือถือของฉันไม่เจอ มันอยู่ที่ไหนเนี่ย I cannot find my cell phone. Where is it? I cannot find my cell phone. Where is it? ฉันคิดว่า I think I think อย่าลืมนะครับ ลิ้นโผล่ให้ฟันกัดนะฮะตรง think นะครับ think นะฮะขบเบาๆนะฮะแล้วค่อยพูดคำว่า think I think นะครับ มีใครบางคนหยิบมันเอาหยิบเอามันไปแล้ว Somebody has taken it. Somebody has taken it. I think somebody has taken it. I think somebody has taken it. ต่อไป สี่ร้อยสิบสอง คุณยังคงทำงานอยู่ใช่ไหม Are you still working? Are you still working? ไม่ใช่ No, I'm not. No, I'm not. ฉันทำเสร็จแล้ว I have finished. I have finished. No, I'm not. I have finished. I have finished. โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปนะฮะ แฟนผู้ชายคุยกับบอกกับแฟนผู้หญิงนะครับว่าคุณไปช้อปปิ้ง คุณไปช้อปปิ้งเถอะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวโทรหาผมนะ นะครับ ผมก็อยู่แถวๆนี้แหละ เสร็จแล้วผู้หญิงก็ไม่โทรหานะครับ ผู้หญิงก็อาจจะไปเสริมสวยอยู่ หรือจะจะไปอ่าชอบอย่างอื่นอยู่ อยากจะจะไปทำธุระอย่างอื่นอยู่นะฮะ ที่ธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเสร็จแล้วแฟนผู้ชายก็โทรหานะครับว่าคุณช้อปปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหม ถามว่า Have you done the shopping?
Have you done the shopping? Have you done the shopping? ผู้หญิงตอบว่า No, I have not. No, I have not. I'm going to do it later. I'm going to do it later. ต่อไป สี่ร้อยสิบหก คุณต้องการกินอาหารเช้าไหม Do you want to eat breakfast? Do you want to eat breakfast? ไม่ ฉันไม่ต้องการ No, I don't. No, I don't. ฉันเพิ่งจะกินข้าวมาเมื่อกี้นี่เอง I have just eaten. I have just eaten. I have just eaten. ต่อไปข้อ สี่ร้อยสิบแปด ฉันไม่เห็นลูกชายของฉัน I cannot see my son. I cannot see my son. เขาหายไปไหนแล้วนี่ Where has he gone? Where has he gone? เขาไปโรงเรียนแล้ว He has gone to school. He has gone to school. นะครับ School สถานที่นะครับ เปลี่ยนเป็นที่ไหนก็ได้ ถ้าไปห้องน้ำแล้วครับ He has gone to the toilet. He has gone to the toilet. ถ้าไปเซเว่นล่ะ He has gone to seven eleven. He has gone to seven eleven. แล้วถ้าลูกไปทำงานล่ะ สมมติลูกทำงานแล้ว He has gone to work. He has gone to work. แล้วถ้าไปเข้านอนล่ะ ไปที่เตียงนอน He has gone to the bedroom. He has gone to the bedroom. ต่อไปข้อ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ อ่า คุณแม่ก็ออกไปตามลูกเขาอยู่ไปเล่นเห็นบอกว่าไปเล่นอยู่ข้างบ้าน อยู่แถวๆนี้แหละ คุณแม่ก็ออกตามหาบ้านนู้นทีบ้านนี้ทีนะครับ โดยใช้ประโยคว่า หวัดดี ปีเตอร์อยู่ที่นี่ไหม นะครับ อ่า <laughs> Hello, is Peter here? Hello, is Peter here? อ่า เห็นไหมครับ คุณแม่เขาก็ทักบ้านนี้นะครับว่า ปีเตอร์อยู่ที่นี่ไหม Hello, is Peter here? อ่า มีคนบ้านนี้เขาก็ทักตอบตอบออกมาว่า ไม่เขาไม่อยู่ No, he is not here. No, he is not here. อ่ะ ไม่เขาไม่อยู่ เขาไปแล้วนะออกไปแล้วก็คือไปไหนไม่รู้ เขาไม่ได้สั่งไว้นะครับ He has gone. He has gone นะครับ อีกครั้งนะครับ Hello, is Peter here?
ไม่เขาไม่อยู่ เขาเขาไปแล้วนะครับ No, he is not here. He has gone. No, he is not here. He has gone. ต่อไป ข้อ สี่ร้อยยี่สิบสอง คุณต้องการดูหนังเรื่องนี้ไหมอ่าสามารถอยู่ที่โรงหนังนะครับกำลังดูโปรแกรมหนังกันอยู่นะครับ Do you want to see this movie? Do you want to see this movie? ไม่ ตอบว่า No, I don't. No, I don't. ฉันดูมันแล้ว I have seen it. I have seen it. I have seen it. ต่อไปออยู่ที่บ้านนะครับ คุณแม่เขาก็ถามหาคุณพ่อนะครับ หาคุณพ่อไม่เจอนะครับเขาก็ถามคนที่บ้านนะครับ ถามลูกๆว่า ฉันไม่เจอพ่อของคุณเลย I cannot see your father. I cannot see your father. นะครับอ่าไม่เจอพ่อของคุณเลยคือไม่เห็นพ่อเลยอ่ะเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย Where has he gone? Where has he gone? Where has he gone? อ่าลูกๆก็ตอบว่าเขาไปทำงานแล้ว He has gone to work. He has gone to work นะครับคุณพ่ออาจจะออกไปแต่เช้าเลยนะครับ อาจจะมีงานด่วนนะครับ ต่อไปก็ สี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ ข้อ สี่ร้อยยี่สิบหกอ่าอันนี้ก็เกี่ยวกับที่บ้านอยู่นะครับสมมติว่าเด็กคนนี้ชื่อปีเตอร์กันแล้วกันนะครับ ปีเตอร์กลับจากโรงเรียนแล้วมาที่บ้าน ปกติมาที่บ้านแล้วจะแม่จะอยู่บ้านตลอดนะครับ พอดีว่าแม่ไปเข้าไปเข้าห้องน้ำหรือไปทำธุระในห้องน้ำอยู่นะครับ เปิดประตูไม่ได้เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิดนะครับ อาจจะเพิ่งเข้าไป ลูกก็เลยโทรหาพ่อ โทรฟ้องพ่อว่า พ่อเนี่ยแม่ไม่ได้เปิดประตูให้นะทำไมไม่รู้อ่ะอ่าแม่ไม่ได้เปิดประตูให้ทำไมไม่รู้ พูดว่า She didn't answer the door. Why? She didn't answer the door. Why? อ่าพ่อก็เลยบอกว่าหล่อนอาจจะกำลังอาบน้ำอยู่นะครับ She might have been in the shower. She might have been in the shower นะครับ might แปลว่าอาจจะนะครับ เรารู้จักแต่ maybe ใช่ไหมครับ maybe เป็นก็เป็นคำแบบทั่วๆไป แต่นี้เป็นคำสุภาพนะฮะ might นะครับ พูดถึงเป็นคำสุภาพ บางบ้านก็ใช้คำสุภาพนะครับหล่อนอาจจะอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ได้นะครับ She might have been in the shower. She might have been in the shower.
โอเค เห็นไหมครับ ได้ประโยคสวยๆไปใช้นะครับเอาลองฝึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกชายโทรฟ้องคุณพ่อว่า หล่อนไม่ได้เปิดประตูให้ ทำไมไม่รู้ She didn't answer the door. Why? นะครับ หล่อนอาจกำลังอาบน้ำอยู่ก็ได้ พ่อบอก She might have been in the shower. She might have been in the shower. นะครับ ต่อไปก็ สี่ร้อยยี่สิบแปด ปีเตอร์ไม่ได้มาโรงเรียนเมื่อวานนี้ ทำไมไม่รู้ Peter didn't come to school yesterday. Why? Peter didn't come to school yesterday. Why? เขาป่วยอยู่ พูดว่า He has been sick. He has been sick. He has been sick. ต่อไป สี่ร้อยสามสิบ เขาป่วยมานานแค่ไหนแล้วนะครับ เวลารู้ว่าคนป่วยเนี่ยต้องถามแบบนี้เลยนะครับ หรืออาจจะนอนที่โรงพยาบาลนะครับอ่าถามเลยครับว่าเขาป่วยมานานแค่ไหนแล้วนี่ How long has he been sick? How long has he been sick? เขาป่วยมาเป็นระยะเวลาสองวันแล้ว He has been sick for two days. He has been sick for two days. He has been sick for two days. ต่อไปข้อ สี่ร้อยสามสิบสอง แม่ของแอนนาอยู่ที่โรงพยาบาล แม่ของแอนนาอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ครูอยากให้นักเรียนดูคำว่าของนะครับ ของก็คือตัว S ออกให้ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ของฐานแม่ของใครต้องเอ่ยชื่อคนนั้นก่อน แม่ของแอนนาอยู่ที่โรงพยาบาล Anna's mom is at the hospital. Anna's mom is at the hospital นะครับ ตอนนี้อ่านว่า mom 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 เหมือนหน้ามอมแมมนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่าแม่สะกดด้วยตัว O O ก็เหมือนออ่าง อ่านว่า mom นะฮะ อีกแบบหนึ่งถ้าถ้าตัวสะกดด้วยตัว U ให้อ่านว่า mum เหมือนกับมัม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 อ่า เห็นไหมครับ อ่า เราต้องดูนะครับว่ามันสะกดด้วยตัวอะไร แต่ว่าถูกทั้งสองแบบนะครับ อ่ะ ลองอ่านใหม่ครับ Anna's mom is at the hospital. Anna's mom is at the hospital. หล่อนอยู่ที่โรงพยาบาลมานานแค่ไหนแล้ว How long has she been at the hospital? How long has she been at the hospital? หล่อนอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลาสองวันแล้ว She has been at the hospital for two days. She has been at the hospital for two days.
ต่อไป สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็มีคนในบ้านไอนะครับ ไอ นะครับ แล้วก็คุณแม่ก็มาถามว่าอ่าเป็นอะไร ลูกก็บอกไอ นะครับ เจ็บคอแล้วก็ไอ นะครับ แม่ก็พูดว่า คุณมีอาการเจ็บคอและไอ You have a sore throat and a cough. You have a sore throat and a cough. คุณมีอาการแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนี่ แม่ถามนะครับ How long has it been like this? How long has it been like this? อ่าหรืออาจจะเป็นไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็ใช้ประโยคนี้บ่อยๆนะครับ How long has it been like this? อ่าคุณมีอาการแบบนี้มาเป็นระยะเวลานานแค่ไหนแล้วนี่อ่าตอบว่ามันมีอาการเป็นอย่างนี้เป็นระยะเวลาสองวันแล้ว It has been like this for two days. It has been like this for two days. It has been like this for two days นะครับ นี่ก็ไปเปลี่ยนตัวเลขเองนะครับว่ามีอาการแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะครับ ต่อไปข้อ สี่ร้อยสามสิบแปด นะครับ สมมติว่าเราเดินเดินออกมาจากข้างในบริษัทนะฮะเดินออกจากในบริษัทเดินออกมาข้างนอกตึกปุ๊บเจอฝน เขาก็จะอุทานว่า Oh, it is raining. Oh, it is raining. ฝนมันตกมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ถามคนแถวนั้นที่ยืนอยู่แถวนั้นนะครับ หรือถามยามก็ได้ How long has it been raining? How long has it been raining? ฝนมันตกมาเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงแล้วครับ It has been raining for two hours. It has been raining for two hours. ต่อไป สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า เขาก็ถามพนักงานนะครับ ถามพนักงานว่าฝนมันหยุดตกแล้วหรือยังนะนะครับ Has it stopped raining yet? Has it stopped raining yet? พนักงานตอบว่าใช่ ฝนมันหยุดตกแล้ว Yes, it has stopped raining. Yes, it has stopped raining. Yes, it has stopped raining.
ต่อไปข้อ สี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ อันนี้เรื่องฝนอีกกรณีหนึ่งนะครับ อาจจะบอกเมื่อกี้ฝนตกอยู่ไปไม่ได้นะ และอีกสักพักเพื่อนก็โทรตามนะครับว่า ฝนมันกำลังตกอยู่ใช่ไหมตอนนี้ ถามว่า Is it raining now? Is it raining now? อ่า แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ตอบว่า No, it is not. No, it is not. ฝนมันเพิ่งจะหยุดตกเมื่อกี้นี่เอง It has just stopped raining. It has just stopped raining. It has just stopped raining. ฉันกำลังจะไปที่นั่นตอนนี้ I'm going there now. I'm going there now. I'm going there now. ต่อไปก็ สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ อ่า นัดกันที่ไหนก็แล้วแต่ แล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งก็โทรถามกันนะครับว่าคุณมาถึงแล้วหรือยังเนี่ย Have you arrived yet? Have you arrived yet? Have you arrived yet? อ่า ใช่ ฉันมาถึงเรียบร้อยแล้ว Yes, I have arrived already. Yes, I have arrived already. ไม่ ฉันยังไม่มาถึงเลย No, I have not arrived yet. No, I have not arrived yet. ต่อไป สี่ร้อยสี่สิบแปด โรงเรียนของคุณเลิกแล้วหรือยังเนี่ยนะครับ คุณ โรงเรียนของคุณเลิกแล้วหรือยัง Have you finished school yet? Have you finished school yet? Have you finished school yet? ใช่ ฉันโรงเรียนเลิกเรียบร้อยแล้ว ตอบว่า Yes, I have finished school already. Yes, I have finished school already. แล้วถ้ายังไม่เลิกตอบว่ายังไงครับ No, I have not finished school yet. No, I have not finished school yet. ต่อไปข้อ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉันซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่แล้วนะ I have bought a new motorcycle. I have bought a new motorcycle. I have bought a new motorcycle. คุณต้องการดูมันไหม Do you want to see it? Do you want to see it? Do you want to see it? ใช่ ฉันต้องการดูมัน Yes, I want to see it. Yes, I want to see it.
ต่อไปข้อ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ฉันหาเพื่อนของฉันไม่เจอ I cannot find my friend. I cannot find my friend. หล่อนหายไปไหนแล้วเนี่ย Where has she gone? Where has she gone? ตอบว่าหล่อนไปห้องน้ำแล้ว She has gone to the toilet. She has gone to the toilet. She has gone to the toilet นะฮะถ้ามี the เขาฝรั่งเขาจะเอามือชี้ไปด้วยนะครับ ว่า the ก็คือตรงนั้นน่ะ อ่าเห็นเดินไปตรงนั้นน่ะ ก็ the She has gone to the toilet นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็มาถามหาเพื่อนนะครับ หวัดดีปีเตอร์อยู่ที่นี่ไหม Hi, is Peter here? Hi, is Peter here? นะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเจอผู้ใหญ่หน่อยก็ hello ก็ได้นะครับ hello ก็จะเพราะขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่าถ้าเจอพ่อแม่เขาไปเคาะประตูบ้านเขาเจอพ่อแม่เขาเปิดประตูมา Hello Hello, is Peter here? Hello, is Peter here? เห็นไหมครับ อ่า hi นี้ก็แบบเอาไว้เก็บไว้กับเพื่อนหรือเด็กอายุน้อยกว่าเรานะครับ ถ้าเจอผู้ใหญ่ก็ hello ไปเลยนะครับ ก็จะเพราะขึ้นมาหน่อย ไม่เขาไม่อยู่ No, he is not here. No, he is not here. เขาไปโรงเรียนแล้ว He has gone to school. He has gone to school. ต่อไปข้อ สี่ร้อยห้าสิบแปด ดินสอของคุณอยู่ที่ไหน Where is your pencil? Where is your pencil? นะครับ ฉันไม่รู้ ฉันทำมันหายแล้ว I don't know. I have lost it. I don't know. I have lost it. นะครับ ในชีวิตจริงก็เปลี่ยนดินสอเป็นอะไรก็ได้ สิ่งของอะไรก็ได้นะครับ สักชิ้นหนึ่งที่มันหายไปนะครับ อะไรก็ได้หายแล้วก็บอก I don't know. I have lost it. I don't know. I have lost it. ต่อไปก็ สี่ร้อยหกสิบ คุณไปไหนมานี่นะครับ เดินผ่านบ้านเพื่อนนะครับ คุณไปไหนมา Where have you been? Where have you been? ฉันไปที่ทำงานมา I have been at work. I have been at work. I have been at work นะครับ อันนี้คือหากันอยู่เมื่อกี้ว่าเออไปไหนมา ไปไหนนะ หาอยู่ตั้งนาน แล้วก็โผล่มาตอนเย็นนะครับอ่าไปไหนมาเหรอ Where have you been นะครับอ่าหรือนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็หายแวบไปสักชั่วโมงสองชั่วโมง หายไปกี่นาทีก็แล้วแต่ พอกลับมาปุ๊บอ้าวไปไหนมาเนี่ย Where have you been? ฉันไปที่ทำงานมา I have been at work. I have been at work นะฮะ หรือถ้าไปแป๊บเดียวไปเมื่อกี้เนี่ยเรากลับมา I have been at the toilet. I have been at the toilet ไปห้องน้ำมา หรือไปเซเว่นมา I have been at seven eleven. I have been at seven eleven. ต่อไป สี่ร้อยหกสิบสอง แอนนาอยู่ที่ไหน Where is Anna? Where is Anna? หล่อนไปแล้ว She has gone. She has gone. หล่อนจะกลับมาอยู่นะ ตอนเย็นนี้หล่อนจะกลับมาอยู่ตอนเย็นนี้ She will be back this evening. She will be back this evening นะครับ อันนี้ evening นี่ตอนเย็นนะครับ evening ออกแค่สองเสียงพอนะฮะ evening ตอนเย็นนี้เราเปลี่ยนเป็นตอนเช้าก็ได้นะครับ หรือตอนบ่ายก็ได้ this ถ้าตอนเช้าก็ this morning ถ้าตอนบ่ายก็ this afternoon ถ้าตอนเย็นก็ this evening นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า tonight นะครับ tonight ก็คือไม่ต้อง this แล้วฮะ tonight เลยครับ She will be back tonight. She will be back tonight นะครับ She will be back tonight นะฮะสามารถใส่ตัวเลขไปได้นะฮะสมมติหนึ่งทุ่ม She will be back at seven o'clock tonight. She will be back at seven o'clock tonight. She will be back at seven o'clock tonight. She has gone. She will be back at seven o'clock tonight. ต่อไป สี่ร้อยหกสิบสี่ ปีเตอร์รู้ไหม ว่าคุณกำลังจะไปกรุงเทพ Does Peter know that you are going to Bangkok? Does Peter know that you are going to Bangkok? ไม่ เขาไม่รู้ No, he doesn't. No, he doesn't. ฉันยังไม่ได้บอกเขาเลย I have not told him yet. I have not told him yet.